ครับทีนี้ก็มาดูเส้นหลงผิด คำว่าหลงผิดคืออะไร หลงเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผิดเรื่องที่ผิดคืออะไรก็ต้องผิดผิดอะไร ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายผิดประเพณี บางอย่างมันไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายนะมันเป็นประเพณีที่เขายอมรับกันทั่วไปว่าพอเราเข้าไปเกี่ยวข้องไปผิดปุ๊บก็เลยผิดไปเลย เป็นคน ยกตัวอย่างศาสนาอิสลามมีเมียได้สี่คนเนี้ยเขาไม่ผิดแต่ถ้าคนไทยทำงั้นเด็กผิด คนนี้มีเส้นหลงผิดอ่ะตำแหน่งเส้นหลงผิดคือ เส้นใดๆลากจากตำแหน่งนี้นะอ่ะ ก็คือ หลักคือเส้นชีวิต เส้นใดๆลากจากตำแหน่งประมาณเนินหลักทรัพย์หรือเนินสุขด้านล่างเนินครอบครัวเลยนะ ตัดผ่านเส้นชีวิตปลายเส้นนี้จะไปที่เนินจันทร์ ต้องเข้าเงื่อนไขนี้เท่านั้นนะ คือต้อง ตัดผ่านเส้นชีวิตแล้วไปที่เนินจันทร์แต่ถ้า ตัดผ่านเส้นชีวิตแล้วไปที่เนินพุธนี่เป็นเส้นพุธนะ ไม่เกี่ยวกันนะ ถ้าตัดผ่านเส้นชีวิตไปเส้นอาทิตย์ก็เป็นเส้นอาทิตย์ ดีแต่ มันจะกลายเป็นหลักทรัพย์แต่อันนี้มัน มันเสียทรัพย์เพราะว่าหลงผิดเดินทางผิดอ่าเดินทางก็ผิดมันเส้นเดินทางผิดเนี่ยเส้นหลงผิดทำให้เสียทรัพย์ ใครมีบ้าง ถ้ามี ก็เอ๊ะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีข้อยกเว้นเลยนะสำหรับเส้นหลงผิดเนี่ยเป็นอย่างนั้นทุกคนผมถามเป็นอย่างนั้นทุกคนมันอาจจะมีคนที่หลงผิดแล้วไม่รู้ตัวว่าผิดอ่ะมี มี เคยเคยทำคลิปอยู่หรือเคยเล่าให้ใครฟังกันมั้ง คือเขาเป็นสามีภรรยากันอ่ะเดี๋ยวนะยาว เดี๋ยว เราแล้วจะยาวแต่เขาไม่น่าเชื่อว่าหลงผิดแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ผิดเออ เขาไปแย่งสามีคนอื่นมาไง เขาบอกว่าเขารักกันน่ะแล้วเขาก็ไม่เอาทรัพย์สินของครอบครัวนะเขาไม่ผิดหรอกเอาเป็นอย่างนั้นอีก ไม่เข้าใจเนี่ยก็เหมือนกันที่ก็เข้าข่ายหลงผิด นะคือตัดเส้นชีวิต แม้ว่าเส้นชีวิตจะมาไม่ถึงอันนี้มือนี้อาจจะมีข้อยกเว้นอยู่ คือเส้นชีวิตเขามาขาดอันนี้ไง แล้วมีเส้นตัดหนักๆมาสองเส้น อันนี้ผิดหนักกว่านะ เพราะว่าเส้นชีวิตขาดแล้วมีเส้นหลงผิดเดินทางผิดก็อีกชีวิตเข้าไปสู่ตำแหน่งที่ผิดเดินทางผิด หนักกว่าตะกี้อีก พอตัดสองเส้นแล้วเส้นชีวิตแผ่วขาดไป อ่ะอย่างนี้ก็ก็ผิด หนักอยู่ อันนี้ก็ผิด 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 <coughs> คือถ้ามัน ตวัดมาทางเนินจันทร์นะผิดแน่นอนยิ่งเนินศุกร์เยอะๆเนินจันทร์เยอะๆก็ยิ่งหนักเข้าไป เพราะจันทร์คือจินตนาการศุกร์คือเกี่ยวกับเรื่องนี่แหละครอบครัวเรื่องเพศเรื่องความต้องการความปรารถนา โอเคประมาณนี้เนาะ
แล้วอย่างอายุเท่าไหร่คะ
อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ดี เกิดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเออเป็นคำตอบที่ดี <laughs> คือคืออย่างนี้ <coughs> คือ มันแล้วแต่ว่าจะไปทำผิดเรื่องอะไรส่วนใหญ่ก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องเพศส่วนใหญ่ก็ไปเกี่ยวกับเรื่องของผิดกฎหมาย คือ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนะคือตำแหน่งนี้ถ้าเกี่ยวกับอายุเดี๋ยวนะอายุอยู่ตรงตำแหน่งนี้ก็ควรจะเป็น เดี๋ยวนะสิบสี่ สิบห้า ช่วงอายุประมาณสิบห้านี่ไวสุดแล้วนะ สิบสี่สิบห้าเพราะว่าตำแหน่งเนินจันทร์สิบห้า
สิบห้าที่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าไม่ไม่เกี่ยวละ สิบห้าทีนี้ก็จะมาช่วงเป็นผู้ใหญ่ก็คืออยู่ในช่วงสามสิบสามสิบสามสิบสอง สามสิบสองมันมาอยู่ที่เนินนี้พอดี เนินเนินศุกร์ตรงตำแหน่งเนินหลักทรัพย์เนี่ยอายุสามสิบสอง นะสิบห้ากับสามสิบสองอายุนะแล้วจะผิดอีกรอบหนึ่งก็คือสี่สิบหก ผิดได้ตลอดนะ คือ คือ
อายุซ้ำๆกัน
อ่ะคือคือตำแหน่งเขาไงคือตำแหน่งที่มีอิทธิพลก็เหมือนกับปีนี้ชงปีนี้ดีปีนี้เสียปีนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย คือตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งตำแหน่งนี้อายุประมาณอายุอยู่นั้น
ครบรอบส่งตรง
ถามถามว่าอายุ อายุสามสองแล้วจะไปผิดอะไรอีกคือบางทีบางคนเนี่ยเขาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องหนีภาษี อ่าบางคนก็ไม่ได้ขายของโดยตรงแต่ว่าไปทำบัญชีให้ อ่า เจ้านายเจ้านายบอกให้หลบภาษีให้อะไรเงี้ย <laughs> แต่มีบางคนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเป็นเป็นเขาเรียกว่า เป็นเมียน้อย จริงๆไม่ได้เป็นเมียน้อยโดยตรงนะหมายว่าเหมือนกับว่าไปเป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ คือผิดศีลธรรมระหว่างเนี้ยเรื่องเพศทั้งที่เขารู้ว่าเขามีแต่มีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้
อย่างนี้ค่ะว่าคนที่มีเส้นอย่างนี้สองคน ก็คือ
สองมือ
คนละคนกันก็จะผิดที่อายุ
เดียวกัน เดียวกันแต่จริงๆ อ่าคนที่มีเส้นหลงผิดก็มีโอกาสผิดได้เสมอนั่นแหละเพียงแต่ว่าช่วงที่มันมีมีอิทธิพลมากที่สุดคือช่วงอายุเท่านั้น อายุนั้นอ่ะ คือคือมันเหมือนคนอยู่ในสภาวะเสี่ยงอ่ะเหมือนเหมือนเอาเสี่ยงแบบสมมติว่าบ้านอยู่ริมน้ำอ่ะโอกาสน้ำจะท่วมเนี่ยมันมีอยู่ตลอดแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าปีไหนแต่ว่าปีที่มันมีอิทธิพลมากสุดอ่ะคือปีอายุเท่านี้อ่าอะไรอย่างเงี้ย นะ โอเคเดี๋ยวไป